ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับผม OIF บ้านช่างอีกนะครับ วันนี้ก็มีงาน ล้างแอร์เข้ามานะครับ2ตัว ก็ ชิวๆนะครับวันนี้ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผม เตรียมมาล้างแอร์นะครับ คราวที่แล้วไม่ได้รีวิวให้ดูเพราะว่ามาทำงานคนเดียว แต่วันนี้เรามาทำงาน2คนนะครับ ก็นี่ก็เป็นแอร์ที่ผมรื้อออกมาแล้วนะครับ รื้อพัดลมออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าแจ้งมาว่า นี่ก็อากาศดีครับ ดีที่ไม่ไหม้นะตอนนี้ ก็คือลูกค้าแจ้งมาว่าตัวคอมเพรสเซอร์มีเสียงดังนะครับ ก็ผมก็เลยมาเช็คดู กระแสไฟแล้วก็ตัว น้ำยานะครับว่า ปกติหรือเปล่านะครับ จากการที่ผมตรวจเช็คนะครับก็คือ แอร์มีเสียง ดังค่อนข้างแรง อาจจะด้วยความที่ว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักนะครับ ก็ มี ผมก็แก้ไขด้วยการที่ล้างตัว คอยเย็นและคอยร้อนนะครับไป แล้วก็เช็คกระแสก็ลดลงนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันจะมีตัว cover เวลาเราใช้ไปนานๆมันก็จะทำให้ เวลามันสั่นก็จะมีการหลวมนะครับข้างใน อันนี้ผมก็จะ ห่อผ้าใบนะครับ แล้วก็ ฉีดน้ำแรงดันเข้าไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ฉีดน้ำยานะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าด้วยความที่ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ในการถ่ายทำนะครับ ก็ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ผมจะพยายามทำคลิปให้ ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นโดย มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ว่า ผมทำการล้างแอร์แบบไหนนะครับ ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ขั้นตอนการล้างแอร์มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ รื้อ แอร์ออกมานะครับ แอร์มีอาการอะไรบ้าง แล้วก็เป็นแอร์ยี่ห้ออะไรนะครับ ซึ่งต่อไปผมก็จะทำแบบนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลอง test ดูก่อนนะครับว่า ผมจะทำอะไรบ้างอันนี้ผมก็จะฉีดล้างไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการเป่าให้แห้งนะครับ ซึ่ง การเป่าให้แห้งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องทำการเป่าให้แห้งมากที่สุดนะครับ เพื่อที่เวลาการประกอบแอร์เข้าไป เปิดแอร์ ตัวแอร์เนี่ย จะไม่ได้มีความชื้นมากนะครับ ซึ่งแอร์เนี่ยบางรุ่นเนี่ยมีความชื้นและมีน้ำเยอะอยู่แล้วนะครับ เราต้องพยายามเป่า น้ำที่เราฉีดไปให้สะอาดนะครับ แล้วก็สารเคมีก็คือ น้ำยาล้างแอร์นะครับ ส่วนน้ำยาล้างแอร์เนี่ยผมจะใช้เป็นน้ำยาที่ไม่มีโซดาไฟผสมนะครับ เพราะ มันจะไม่กัดฟินคอยล์นะครับ ผมก็จะเป่าให้สะอาดนะ ก็ต่อไปผมก็จะดูว่า แอร์ยี่ห้อนี้ เป็นยี่ห้ออะไรขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่2แล้วนะครับ ผมก็จะรื้อออก ก็จะดูว่าแผงมีการเสียหายอะไรไหมนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ช่างอื่นเขามาล้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ได้ว่านะครับ ก็คือ เราก็จะแก้ไขให้ด้วยนะครับ <coughs> นี่เราก็รื้อไปนะครับ แกะข้างออกนะครับ ค่อยๆแกะนะ เพราะว่าถ้าเรา ไม่ระวังก็จะทำให้ตัวฟินคอยของเราเนี่ย ตัวแผงคอยเย็นเนี่ยนะฮะ ครีบอะไรต่างๆมันล้มนะฮะ นี่ผมก็จะถอดพัดลมออก จริงๆแล้ว บางรุ่นมันก็จะถอดตัว ถาดรองน้ำออกได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะติดกันทั้งตัวเลยนะครับ ซึ่งก็ถอดได้ครับ ถอดได้แล้วก็ห้อยตัว แผงคอยเย็นไว้เลยนะครับ แต่เราล้างได้นะครับ ล้างสะอาดได้นะครับ ไม่ต้องถอดก็ได้ตัวนี้ ถ้าอาการหนักๆเราต้องถอดนะครับ นี่อาการไม่หนักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมีลูกมือมาช่วยนะครับ ก็จะเป็น ช่างฝึกหัดนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะให้ดูว่าตอนนี้มีแผงคอยลม ผมก็จะใช้หวี นะครับ ใช้หวีตัวหวีแผงคอยนะครับ หวีขึ้นมานะฮะ นี่นะเราก็จะทำงานให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ได้รีบ โดยว่าอยากจะให้เสร็จเร็ว อยากจะต้องการงานเยอะๆนะครับ ก็ ส่วนช่างที่ต้องการรีบงานเยอะๆอันนั้นผมเข้าใจนะครับ มันเป็น อาชีพที่ต้องทำเวลานะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมจะทำงานให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่า ลูกค้าจะจ้างเราอีกหรือไม่นะครับ ผมก็จะทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดปัญหาอะไรผิดพลาดนะครับ ผม รับผิดชอบทั้งหมดนะครับ บางคนอาจจะมองว่า บางคนหลายคนพูดว่าเอ้ยช่างแอร์เนี่ยกินง่ายเนาะ มีแค่ผ้าใบมี ปั๊มฉีดน้ำมีโบโวแค่นี้ก็ มาฉีดฉีดล้างๆแค่นี้ก็ได้เงินแล้ว500 600นะครับ แต่เราไม่ได้คำนึงถึงว่า แอร์ถ้าคุณรื้อออกมาแล้ว คุณสามารถประกอบคืนได้ไหมหรือคุณสามารถล้างให้เขาสะอาดได้ไหม สมมติว่าแอร์ตันลมไม่ออกอย่างเงี้ยแล้วคุณมาฉีดล้างธรรมดาเนี่ย บางทีมันก็ไม่สะอาดนะครับต้องบอกไว้ก่อนตัวนี้นะฮะ นี่นะครับผมก็ล้างฉีดเรียบร้อยแล้วนะ ฉีดเรียบร้อยแล้วก็เป่าลมเรียบร้อยนะครับก็ประกอบคืนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวคอนเดนเซอร์ด้านนอกนะครับ นี่นะฮะ ก็ล้างฉีดล้างเหมือนกันนะฮะตัวข้างหลังนี่ก็สำคัญนะครับต้อง อากาศต้อง flow ได้นะครับ ห้ามมีสิ่งกีดขวางตันทำให้เกิดความร้อนนะครับ อันนี้เสร็จแล้วผมก็จะเปิด test นะครับ วัดอุณหภูมิ ว่าอุณหภูมิออกจากแผงคอย แล้วก็ลมออก เต็มช่องไหมนะครับก็ต้องเช็คก่อน แล้วก็เปิดรอจน น้ำเนี่ยหยดออกจากท่อเดนนะครับ ถึงจะมั่นใจว่าเราโอเค แล้วก็ส่งงานให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ นะครับ ของบ้านนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็จะส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับขอบคุณครับ